เธอกำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่หนึ่ง
ตาล สาวน้อยหน้าตาคมคาย ผิวสีแทน เธอกำลังเรียนอยู่ชั้นปีที่หนึ่ง คณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยชื่อดัง เธอเป็นเด็กนักเรียนที่เรียนเก่ง และเรียนในโรงเรียนต่างจังหวัด และเธอก็สามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยของรัฐได้ น้ำตาลมีฐานะทางบ้านที่ดี พ่อและแม่เปิดร้านขายทองในตลาด และเป็นที่รู้จักกันดีว่าครอบครัวนี้เป็นคนดีมีน้ำใจ น้ำตาลและเพื่อนเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถสอบเข้าเรียนมหาวิทยาลัยของรัฐได้ เธอดีใจมากที่ทำให้พ่อแม่ภูมิใจ และดีใจมากที่สุดที่มีเพื่อนคนหนึ่งสอบติดเช่นกัน นั่นก็คืออาร์ต ช่วงที่เรียนม.6 น้ำตาลและอาร์ตมักจะไปเรียนพิเศษที่เดียวกันเพื่อติวเข้ามหาวิทยาลัย แม้ว่าทั้งสองจะเรียนคนละโรงเรียน แต่ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์และวันเสาร์อาทิตย์ น้ำตาลก็จะได้เจออาร์ตที่สถาบัน น้ำตาลชื่นชมในตัวอาร์ตที่ขยันตั้งใจเรียน ด้วยบุคลิกของอาร์ตที่สูง ขาว และหน้าตาดี อาร์ตเป็นมิตรกับคนทั่วไป ทำให้อาร์ตมีเพื่อนผู้หญิงหลายคน น้ำตาลได้แต่เพียงแอบจ้องมองอาร์ต และนับได้ว่าเป็นแรงผลักดันหนึ่งที่ทำให้น้ำตาลได้มาอยู่ที่นี่ เธอพยายามตั้งใจเรียนอ่านหนังสือเพื่อให้ได้มาเรียนที่เดียวกับอาร์ต แม้ว่าจะไม่ได้เรียนคณะเดียวกันก็ตาม แต่แค่นี้น้ำตาลก็ดีใจมากแล้ว ในเทอมแรกในรั้วมหาวิทยาลัย น้ำตาลต้องใช้เวลาในการปรับตัวหลายอย่าง เธอต้องเรียนรู้ที่จะต้องช่วยเหลือตัวเอง อยู่ด้วยตัวเอง เพราะเธอเช่าหอพักและอยู่คนเดียว น้ำตาลมีเพื่อนสนิทด้วยไม่กี่คน เพราะบุคลิกของน้ำตาลเป็นคนที่นิ่งเงียบไม่ค่อยสัมพันธ์กับใครนัก น้ำตาลมักจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนในจังหวัด ซึ่งทั้งรุ่นที่ได้เข้ามาเรียนมีเพียง5คน และคนที่มักจะเข้ามาช่วยเหลือน้ำตาลบ่อยที่สุดก็คืออาร์ต ทั้งน้ำตาลและอาร์ตเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นในช่วงเทอมแรก อาร์ตคอยรับส่งน้ำตาลไปเรียน พาไปกินข้าว และกลับบ้านด้วยกันช่วงวันหยุด วันหนึ่ง วันที่น้ำตาลไม่คิดว่าจะเป็นจริง ก็คือวันที่อาร์ตขอน้ำตาลเป็นแฟน น้ำตาลดีใจและปลื้มปริ่มเป็นสุขใจมาก เธอตอบตกลง และยินดีให้อาร์ตย้ายเข้ามาอยู่พักห้องเดียวกัน แล้ววันหนึ่ง วันที่ทั้งสองเลิกลาก็มาถึง การคบกันครั้งนี้ผ่านไปเพียงไม่กี่เดือน อาร์ตโกรธอะไรเรา เราทำอะไรผิด อาร์ตบอกเราได้ไหม เราจะได้ปรับปรุงตัวเอง น้ำตาลพูดและนั่งร้องไห้อยู่บนเตียง ทั้งสองคบกันเพียงไม่นาน อาร์ตก็ขอเลิก เปล่า เราแค่คิดว่าเราไม่เหมาะสมที่จะอยู่ด้วยกัน อาร์ตตอบและเก็บกระเป๋าเสื้อผ้าต่อ ทำไมล่ะ เรายินดีให้อาร์ตอยู่ด้วยนะ อาร์ตไปฟังใครมา อะไรทำให้อาร์ตเป็นแบบนี้ เราเป็นแฟนกันเราอยู่ด้วยกันผิดตรงไหน น้ำตาลพยายามพูดและกอดอาร์ตจากข้างหลัง นั่นแหละ อาร์ตจะพูดกับน้ำตาลเรื่องนี้ น้ำตาลหยุดร้องไห้ แล้วเราคุยกันดีๆได้ไหม อาร์ตจับมือน้ำตาลออกจากเอวเขา และพาน้ำตาลมานั่งบนเตียง อาร์ตคิดว่าเราไม่เหมาะสมกัน เราเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้ไหม อาร์ตรู้สึกกับน้ำตาลเหมือนเพื่อน ความรู้สึกรักมันไม่ได้พัฒนาขึ้นมาเลยระหว่างที่เราอยู่ที่นี่ อาร์ตย้ำความรู้สึกของตนเองให้น้ำตาลฟัง แต่เรารักอาร์ตนะ รักมาตั้งแต่ม.ปลายแล้ว อาร์ตไม่รู้เลยหรอ เราทำทุกอย่างเพื่ออาร์ตได้ หรืออาร์ตต้องการเราในเรื่องอย่างนั้น น้ำตาลเงยหน้ามองอาร์ตและโผกอดเอวอาร์ต ไม่ น้ำตาลเราเป็นสุภาพบุรุษพอ และเรารับปากพ่อแม่น้ำตาลแล้วว่าจะดูแลน้ำตาลให้ดี แต่เราคิดว่ามันไม่ถูกต้องที่เราจะอยู่ห้องเดียวกัน อาร์ตพยายามแกะมือน้ำตาลออกจากเอวอีกครั้ง และพยายามพูดให้น้ำตาลเข้าใจ เพราะอะไร ทำไมอาร์ตไม่รักเรา น้ำตาลกลั้นใจถามครั้งสุดท้าย เธอรู้ดีว่ายังไงก็คงไม่สามารถรั้งอาร์ตไว้ได้ เพียงแต่เธอไม่รู้ว่าเพราะอะไร อาร์ตขอโทษ อาร์ตตอบสั้นๆ แล้วอาร์ตจะย้ายไปอยู่ที่ไหนบอกเราได้ไหม น้ำตาลถามด้วยเสียงสั่นเครือ เราจะไปอยู่บ้านเช่ากับเพื่อนที่คณะ ถ้ามีเวลาเราจะโทรมาหานะ อาร์ตเก็บของเสร็จเรียบร้อย และเตรียมยกออกนอกห้อง อาร์ตเปลี่ยนใจได้ไหม น้ำตาลลุกมากอดอาร์ตอีกครั้ง ในขณะที่อาร์ตกำลังจะเปิดประตูออกไป น้ำตาลอย่าทำแบบนี้เลย อย่าบังคับจิตใจอาร์ตได้ไหม อาร์ตตอบและรีบออกห้องไป น้ำตาลนั่งลงโดยเอาหลังเธอพิงประตู เธอเศร้าเสียใจมาก เมื่ออาร์ตเป็นรักแรกของเธอและได้ทอดทิ้งเธอไปแล้ว เธอนั่งร้องไห้อยู่เช่นนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้น น้ำตาลลุกไปเปิดประตู เมื่อเช้าทำไมไม่ไปเรียน รู้ไหมว่ามีงานกลุ่ม แล้วงานอยู่กับแก แกลืมไปแล้วหรอน้ำตาล หญิง เพื่อนของน้ำตาล พูดออกมาหลังจากน้ำตาลเปิดประตู ขอโทษ เราไม่สบาย น้ำตาลตอบด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้ง หญิงตกใจเมื่อเห็นใบหน้าของน้ำตาลที่มีดวงตาแดงก่ำ มีรอยบวมใต้ขอบตา จากการร้องไห้มาทั้งคืน เฮ้ย น้ำตาล แกเป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมเป็นแบบนี้ ร้องไห้มาใช่ไหม แล้วอาร์ตไปไหน ทำไมไม่ดูแล หญิงถามน้ำตาลด้วยความเป็นห่วงเพื่อน อาร์ตเขาไปแล้ว เขาเลิกกับเราแล้ว น้ำตาลร้องไห้ หญิงรีบกอดน้ำตาลไว้และปลอบเพื่อน ทำไมเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปหามัน มันอยู่แถวไหน หญิงพาน้ำตาลมานั่งที่เตียงและหุนหันจะรีบออกห้องไป อย่า ไม่ต้อง ไม่เป็นไร ไม่ต้องถามอะไรทั้งนั้น น้ำตาลดึงเสื้อหญิงไว้ ปล่อยเขาไป ก็ได้ตามใจแล้วกัน ไหนเล่ามาสิว่าเกิดอะไรขึ้น หญิงหันมาถามน้ำตาล เราก็ไม่รู้ อยู่ๆอาร์ตก็มาบอกว่าจะขอย้ายออกไป ขอเป็นแค่เพื่อนกับเรา น้ำตาลตอบหญิงด้วยเสียงที่สั่นเครือ อาร์ตนี่ไม่แมนเลย ทำกับผู้หญิงได้ลงคอ อย่าให้ได้เจอนะ หญิงรู้สึกโกรธแค้นอาร์ตมาก แล้วนี่ทำไมไม่โทรหาเรา เราจะได้มาอยู่เป็นเพื่อน หญิงถามน้ำตาล ไม่เป็นไร เราเกรงใจ งั้นเอาอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาอยู่เป็นเพื่อนในช่วงนี้นะ น้ำตาลจะได้ไม่เหงา โอเคไหม อะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ช่างมันเถอะ ก้าวต่อไปนะเพื่อน หญิงพยายามปลอบใจเพื่อน หลังจากนั้นหญิงก็ย้ายเข้ามาอยู่กับน้ำตาล และคอยปลอบใจคลายเหงาให้น้ำตาล จนน้ำตาลมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้น แต่กระนั้น น้ำตาลก็ยังไม่พร้อมที่จะพบหน้ากับอาร์ต น้ำตาล แกพร้อมจะเปิดรับใครหรือยัง หญิงถามน้ำตาล ทำไมล่ะ น้ำตาลสงสัย ก็ไม่รู้สิ พอดีว่าพี่ที่คณะจะพาไปเลี้ยงข้าว เขาบอกว่าให้พาแกไปด้วยน่ะ สนใจไหม หญิงชวนน้ำตาล พาเราไปเนี่ยนะ เราอยู่คนละคณะ เราไม่รู้จัก เราไม่ไปได้ไหม น้ำตาลไม่กล้าไป ไปเถอะ ไปเปิดตัวบ้าง แม่น้ำตาลคนสวยนะ พี่คนนี้โอเคเลย นิสัยก็ดี หน้าตาก็ดี หญิงออดอ้อนให้น้ำตาลไปด้วยกัน เออ ก็ได้ บางที เราคิดว่าถ้าเรามีใครสักคน ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องลงเอยเหมือนกันใช่ไหม อย่างน้อยอาจจะได้มองเห็นว่าเราก็มีค่านะ น้ำตาลแอบคิดในใจ เพราะหลังจากที่อาร์ตเลิกกับน้ำตาลไป น้ำตาลก็พบว่าอาร์ตมีคนใหม่ เป็นเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกัน เธอมีบุคลิกคนละแบบกับน้ำตาล แฟนใหม่ของอาร์ตแต่งตัวดูเปรี้ยว ดูเป็นสาวสวย ทะมัดทะแมง เก่ง ทำอะไรก็คล่องแคล่วต่างจากน้ำตาลที่ดูเงียบๆ ไม่แสดงออกและไม่แต่งตัวแบบนั้น อาร์ตคงชอบแบบนั้น น้ำตาลแอบคิด ถ้าถูกใจจะคบเลยโอเคไหมเพื่อน น้ำตาลตอบหญิงและหัวเราะ เธอตอบด้วยความประชดเพราะคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะมีใครใหม่ ให้มันได้แบบนี้สิเพื่อน ชีวิตมันต้องเดินต่อไป ไม่ลองไม่รู้ใช่เปล่า เราเชียร์เต็มที่เลยนะ หญิงดีใจที่เพื่อนยอมก้าวต่อไป เธออยากให้น้ำตาลก้าวต่อไปและยอมคบกับคนใหม่ ทั้งสองจึงแต่งตัวและออกไปที่ร้านอาหาร สวัสดีค่ะพี่กัน นี่น้ำตาลเพื่อนหญิงเองค่ะ หญิงแนะนำน้ำตาลให้พี่ๆรู้จัก หญิงจัดแจงให้น้ำตาลนั่งข้างๆพี่กัน ในร้านอาหารแห่งนั้น น้ำตาลแอบสังเกตว่าพี่กันดูเป็นผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ เป็นสุภาพบุรุษ เทคแคร์คนอื่น และมีหน้าตาที่หล่อเหลาไม่เบา อร่อยไหมครับ กันหันมาถามน้ำตาล กันแอบชอบน้ำตาลมาตั้งแต่เทอมแรกวันที่น้ำตาลเข้ามาเรียน แต่เขาไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะเขาเห็นว่าน้ำตาลมีอาร์ตอยู่เคียงข้าง แต่วันนี้วันที่น้ำตาลไม่มีใคร เขาจะลองจีบและขอเธอเป็นแฟน ค่ะ อร่อยค่ะ น้ำตาลตอบ พี่เรียนอยู่ปี 4แล้ว เทอมหน้าก็จะจบ เลยพาน้องๆมาเลี้ยงข้าว ไม่ต้องเกรงใจนะ ค่ะ น้ำตาลตอบ ระหว่างที่ทานข้าว กันพยายามชวนน้ำตาลคุยเพื่อให้เกิดความคุ้นเคย น้ำตาลเองก็เริ่มเปิดใจเริ่มคุยกับพี่กันมากขึ้น และเทอมสุดท้ายที่กันจะเรียนจบออกไป กันพยายามมาหาน้ำตาลบ่อยขึ้น เขาขอไปรับไปส่งน้ำตาล และขอพาไปทานข้าว กันเป็นผู้ชายที่มีความสม่ำเสมอ น้ำตาลเองก็เริ่มเปิดใจให้กันเข้ามาดูแล อ้าวน้ำตาลวันนี้ไม่ไปกินข้าวกับพี่กันหรอ หญิงเข้ามาในห้องเห็นน้ำตาลนั่งทำงานอยู่ วันนี้พี่กันไม่อยู่กลับบ้านต่างจังหวัดนะ น้ำตาลตอบ เออ แล้วว่าแต่จบแล้ว แกกับพี่กันจะแต่งงานกันเลยไหม หญิงถามน้ำตาลแล้วแอบยิ้ม บ้าสิถามอะไรเนี่ย น้ำตาลตอบด้วยความเขินอาย ก็แหมเห็นไปไหนด้วยกันออกนอกหน้าขนาดนั้น เราว่าพี่คนนี้อ่ะโอเค หัวใจแกโอเคแล้วใช่ไหม อืม น้ำตาลยิ้ม เฮ้อ ดีจังเลย เห็นเพื่อนมีความสุข เกรดก็พุ่ง หัวใจก็โล่ง อะไรก็ดีไปหมดเลย หญิงล้มตัวลงนอนแล้วยิ้มให้น้ำตาล น้ำตาลยิ้ม ช่วงชีวิตเธอที่มีพี่กันเข้ามาดูแล เธอมีความสุขมากขึ้น มีสมาธิในการเรียน เธอรู้สึกว่าเธอเป็นตัวของตัวเองและไม่รู้สึกอึดอัด แต่สิ่งหนึ่งที่น้ำตาลเป็นกังวลก็คือ ถ้าพี่กันเรียนจบแล้วไปทำงานที่อื่น เขาจะเปลี่ยนไปไหม ความห่างไกลจะทำให้พี่กันเปลี่ยนไปไหม น้ำตาลกังวล เสียงเคาะประตูห้องดังขึ้น น้ำตาลเดินไปเปิดประตูห้อง อาร์ต น้ำตาลเอ่ยชื่อและตกใจ อาร์ตมาได้ยังไง อาร์ตดูเปลี่ยนไปมาก ดูโทรม ผอมลงและมีกลิ่นเหล้า น้ำตาล เราอยากคุยกับน้ำตาล มีเวลาคุยกับเราไหม อาร์ตร้องขอคุยกับน้ำตาล เราไม่สะดวกคุยหรอก เธอเมา เราไม่มีอะไรจะคุยนะอาร์ต อาร์ตกลับไปเถอะ น้ำตาลรีบตัดบท และพยายามจะปิดประตูห้อง เพราะกลัวว่าอาร์ตจะเมาและเข้ามาในห้อง น้ำตาลรีบตัดบทและพยายามจะปิดประตูห้อง น้ำตาล เราขอเข้าไปคุยแป๊บเดียวได้ไหม อาร์ตผลักประตูและเข้ามาในห้อง เรากลับมาเหมือนเดิมได้ไหม อาร์ตพูด และพยายามดึงน้ำตาลเข้าไปกอด ไม่นะอาร์ต อย่าทำแบบนี้ น้ำตาลตอบและพยายามผลักอาร์ตออกไป น้ำตาลไม่รักเราแล้วใช่ไหม อาร์ตร้องขอความรักจากน้ำตาล จะเป็นไปได้ยังไง อาร์ตขอเลิกเราเอง แล้วอาร์ตก็มีคนใหม่แล้วด้วย กลับไปเลยนะ น้ำตาลพยายามให้อาร์ตกลับไปนะ เธอรู้สึกว่าเธอไม่ได้อะไรอาวรณ์ในตัวอาร์ตอีกแล้ว เธอนึกถึงแต่พี่กัน และภาวนาให้พี่กันกลับเข้ามาช่วยเธอ ในขณะที่อาร์ตพยายามจะกอดน้ำตาลและร้องขอความรักนั้น กันก็เข้ามาเห็นพอดี น้ำตาลดีใจมากที่เห็นพี่กัน และเธอก็ร้องขอให้พี่กันช่วยพาอาร์ตออกไปจากห้อง ขอโทษครับพี่ ผมมีเรื่องต้องคุยกับน้ำตาล เรากำลังจะปรับความเข้าใจกัน อาร์ตยิ้มและบอกกับกัน ไม่นะ เราไม่มีอะไรกันแล้ว น้ำตาลรีบบอก และเดินหลบไปอยู่ข้างหลังกัน อาร์ตกลับไปก่อนได้ไหม กลิ่นเหล้าหึงเลย ไว้คุยกับน้องวันหลังดีกว่านะพี่ว่า กันบอกให้อาร์ตกลับไป ก็ได้ครับ น้ำตาล เราจะมาหาใหม่นะ อาร์ตหันมาบอกน้ำตาลแล้วออกห้องไป น้ำตาลรู้สึกดีที่พี่กันมาช่วยเธอได้ทันเวลา แต่ในขณะที่กันรู้สึกเป็นกังวลเพราะเขาได้ยินเพื่อนคุยว่าน้ำตาลยังตัดใจจากอาร์ตไม่ได้และจะกลับไปคบกับอาร์ต กันรู้สึกสับสนและไม่มั่นใจ ไม่รู้ว่าน้ำตาลจะเลือกใครระหว่างรักแรกของเธอและเขาผู้ซึ่งมาทีหลัง หลังเลิกเรียน ทำไมน้ำตาลมาช้าจัง กันนึกสงสัย ขณะที่รอรับน้ำตาลอยู่ที่ลานจอดรถ พี่กันทำไมยังไม่กลับคะ น้ำตาลกลับไปตั้งนานแล้ว เพื่อนของน้ำตาลเห็นกันรอนานก็เลยเดินมาบอก อ้าว น้ำตาลไปกับใครเห็นไหมครับ กันถามเพื่อนน้ำตาล เห็นไปกับอาร์ตนะคะ เพื่อนน้ำตาลบอกกับกัน กันรู้สึกโกรธ รู้สึกสงสัยว่าทำไมน้ำตาลถึงไม่บอกเขา ทุกครั้งกันจะเป็นคนมารับน้ำตาลเสมอ แต่ทำไมวันนี้ไม่รอ ไม่บอก และปล่อยให้เขารอ กันไม่รู้เลยว่าน้ำตาลถูกอาร์ตหลอกไป ในขณะที่น้ำตาลเข้าใจว่ากันไม่สามารถมารับเธอได้ เพราะถูกนักเลงหาเรื่องอยู่ที่หลังตึก และอาร์ตเห็นเข้า จึงมาเรียกน้ำตาล เพื่อที่จะพาไปหาอาร์ตที่ขณะนี้มีเพื่อนๆช่วยไว้นั้น น้ำตาลตกใจมาก เป็นห่วงพี่กันมาก และรีบออกไปกับอาร์ตทันที ไหนล่ะพี่กัน น้ำตาลถามอาร์ต ในขณะที่ซ้อนรถอาร์ตมาที่หลังตึก เดี๋ยวสิ ยังไม่ถึงเลย เดินตามมาเร็วๆเข้า อาร์ตหลอกให้น้ำตาลเดินตามไป อ้าวพี่ ทำไมมาอยู่ตรงนี้ ไหนน้ำตาลบอกว่าจะไปหาพี่ที่หลังตึกล่ะ หญิงถามกัน ก็เห็นเพื่อนน้ำตาลบอกว่าน้ำตาลมากับอาร์ตแล้ว พี่ก็เลยกลับมา กันตอบหญิง ไม่นะพี่ ไปดูน้ำตาลมันหน่อยไหมหลังตึกน่ะ มันเปลี่ยว หญิงชวนพี่กันไปหาน้ำตาล ทั้งสองรีบไปที่หลังตึก ที่ซึ่งอาร์ตพาน้ำตาลไป เมื่อทั้งสองไปถึง ภาพที่เห็นเขาทั้งสองคนระหว่างอาร์ตและน้ำตาล ทำให้กันรู้สึกเจ็บปวด กันรีบออกมาจากตรงนั้น ในขณะที่หญิงรีบเข้าไปหาน้ำตาลและผลักอาร์ตออกจากตัวน้ำตาล ทำไมอาร์ตทำแบบนี้ อาร์ตรังแกน้ำตาลได้ยังไง หญิงรู้สึกโกรธมากและชกเข้าที่หน้าของอาร์ต อาร์ตทรุดเข่าลงนั่งลงที่พื้นและร้องไห้ น้ำตาลเราขอโทษ อาร์ตพูดไปร้องไห้ไป เราผิดหวังจากแฟนแล้วมาลงที่น้ำตาล เราไม่ควรทำแบบนี้กับน้ำตาล อาร์ตคร่ำครวญและรู้สึกผิด แกรู้ตัวก็ดีแล้ว ไม่งั้นเราจะให้น้ำตาลเอาเรื่องให้ถึงที่สุด รู้ไหม หญิงพูดและดึงมือน้ำตาลออกมา น้ำตาลซึ่งเอาแต่ร้องไห้รู้สึกเสียใจที่อาร์ตคนที่เธอไว้ใจทำลายความรู้สึกเธอได้เพียงนี้ ความเป็นเพื่อนสิ่งดีๆที่เหลืออยู่ มันแหลกสลายไปกับการกระทำครั้งนี้ของอาร์ต ในขณะนั้น น้ำตาลก็คิดถึงแต่พี่กัน เมื่อกี้ สิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่พี่กันเห็น คงทำให้พี่กันปวดร้าวมาก ความรักครั้งนี้มันจะล้มเหลวอีกแล้วหรอ น้ำตาลน้ำตานองหน้า ร้องไห้ ผ่านไป3 วันที่กันไม่มาหาน้ำตาลเลย วันนี้เราจะไปหาพี่กันที่หอ เราจะบอกความจริงในใจของเราให้พี่กันรับรู้ ดีไหมหญิง น้ำตาลถามหญิงอย่างลังเล ไปเลย เราเห็นด้วย เข้าใจผิดกันมาหลายวันแล้ว เราสงสารพี่กันจัง หญิงเห็นด้วยกับความคิดของน้ำตาล เสียงเคาะประตูห้องดังขึ้น พี่กันอยู่ห้องไหมคะ เปิดประตูให้น้ำตาลด้วยค่ะ น้ำตาลตะโกนเรียกพี่กันอยู่สักพัก ประตูห้องก็เปิดออกมา พี่กัน น้ำตาลขอเข้าไปนะคะ ครับ กันตอบด้วยเสียงเย็นชา ทำไมกลิ่นเหล้าเต็มห้องเลย น้ำตาลแอบสงสัยว่ากันต้องเมาอยู่แน่ๆเลย ไม่ทันที่น้ำตาลจะพูดจบ กันก็เดินเข้ามาใกล้น้ำตาล และน้ำตาลก็ถอยหลังไปจนชิดผนังห้อง พี่ น้ำตาลเอามือดันที่หน้าอกของกันไว้ กันเดินเข้ามาชิดน้ำตาลมากขึ้น เขาเอามือข้างหนึ่งยันที่ผนังห้องไว้ และก้มหน้าเข้ามาใกล้น้ำตาล น้ำตาลทำพี่เสียใจมากรู้ไหมครับ กันพึมพำขณะที่ก้มหน้าเข้ามาใกล้หน้าของน้ำตาล พี่กันกำลังเข้าใจผิดนะคะ พี่ปล่อยก่อนได้ไหม น้ำตาลจะอธิบายให้ฟัง น้ำตาลพยายามจะเอาตัวเองให้หลุดพ้นจากตรงนั้น กลิ่นเหล้าฟุ้งเต็มตัวของกัน เขาไม่ปล่อยให้น้ำตาลขยับไปไหน เขาเอาตัวเข้าไปแนบชิดกับน้ำตาลมากขึ้น พี่รักน้ำตาลนะครับ น้ำตาลรักพี่ไหม ทำไมน้ำตาลถึงกลับไปหาเขา เพราะเขาเป็นรักแรกของน้ำตาลใช่ไหม พี่ไม่มีความหมายอะไรใช่ไหมครับ กันพูดและก้มหน้าเข้ามาแนบชิดกับหน้าของน้ำตาล น้ำตาลก็รักพี่ค่ะ น้ำตาลไม่ได้คิดอะไรกับอาร์ตแล้ว พี่เชื่อใจน้ำตาลได้ไหม น้ำตาลจึงค่อยๆเอามือสวมเข้ากอดที่เอวของกันเพื่อปลอบใจ และค่อยๆอธิบายในสิ่งที่เกิดขึ้นให้พี่กันเข้าใจ เธอร้องไห้ เธอขอโทษพี่กันที่ทำให้พี่กันเข้าใจเธอผิด น้ำตาลพูดจริงใช่ไหม กันถามย้ำเพื่อให้แน่ใจว่าที่ตัวเองได้ยินมานั้นไม่ผิด ที่น้ำตาลบอกว่ารักเขา และทั้งหมดนี้เป็นความเข้าใจผิด เขาเข้าใจผิดไปเอง พี่ขอโทษนะ ที่พี่เข้าใจน้ำตาลผิดไป กันดีใจที่สุดท้ายน้ำตาลก็เลือกเขา กันสวมกอดน้ำตาลไว้แน่น ต่อไปพี่ต้องสัญญานะคะ ว่าจะถามความจริงจากน้ำตาลก่อน น้ำตาลบอกพี่กันและยิ้มให้เขา ครับ พี่จะสัญญา ต่อไป พี่จะตั้งใจทำความรักของเราให้สวยงาม พี่จะไม่ทำให้น้ำตาลต้องผิดหวัง พี่สัญญา กันกอดน้ำตาลแน่น ค่ะ น้ำตาลยิ้มให้กันอย่างอ่อนโยน รักนี้จะเป็นรักเดียวที่น้ำตาลมอบให้พี่กัน ผู้ชายที่อ่อนโยนและมีความจริงใจให้กับเธอ